Nissan teana 200xl Sport ภายในสีดำเกียร์ออโต้ปี 2012 โปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 229,000 บาทเท่านั้นค่ะ รถสวยมาก ๆ เลยค่ะ สภาพดีสุด ๆ ฟรีดาวน์ส่งแค่เดือนละ 5,000 บาทเท่านั้นค่ะ ได้สเกิร์ตรอบคันติดฟิล์มเรียบร้อย ภายในสปอร์ตเป็นเบาะหนังสีดำปรับไฟฟ้า กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า ระบบ central lock push start แอร์แบ็กพวงมาลัย multifunction ลายไม้รอบคัน เครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD ค่ะ สภาพดีมาก ๆ เลยค่ะ คนซื้อรายรับแค่ 13,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วค่ะ ได้ไฟใหม่แล้วนะคะ minor change แล้วนะคะ คิ้วโครเมียมรอบคันเลยค่ะ ด้านหลังก็กว้างมาก ๆ เลยค่ะ หรูหราดูดีมาก ๆ เลยค่ะ มีแอร์ตอนหลังด้วยนะ เย็นทั่วถึงเลยค่ะ เครื่องช่วงล่างทุกอย่างสมบูรณ์หมด รถพร้อมใช้งานเลยค่ะ ได้เครื่องยนต์ 2,000 ซีซีเบนซิน เครื่องแรงขับดีมาก ๆ เลยค่ะ สนใจโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 0925050858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ID มี at sign นำหน้า @amp10 พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ